สวัสดีค่ะนักเรียน หัวข้อต่อไปที่จะเรียนนะคะ คือเรื่องสังยุคของจำนวนเชิงซ้อนนะคะ ก่อนที่จะไปดูว่าเฮ้ยสังยุคของจำนวนเชิงซ้อน หมายถึงอะไรคืออะไรนะคะครูขอทบทวนเรื่องการคูณก่อนแล้วกันนะคะ ว่านักเรียนยังพอจำได้หรือเปล่านะคะ จากโจทย์นี่เลยสามบวก สอง ไอ คูณกับสามลบ สอง ไอ โจทย์อยู่ในรูปของการคูณระหว่างส่วนจริงกับส่วนจินตภาพนะคะ เพราะฉะนั้นครูจะใช้หลักการเดียวกันกับการคูณพหุนามเลย คือสมาชิกทุกตัวของตัวตั้ง คูณไปยังสมาชิกทุกตัวของตัวคูณ สาม จะต้องคูณกับอะไรบ้างคะ อ่ะ สาม ต้องคูณกับสามก่อนเนาะ สามคูณกับสามได้เท่าไหร่คะ สามคูณด้วยสามได้เก้าเนาะ ต่อไปค่ะ สามคูณกับลบ สอง ไอ ได้เป็นลบ หก ไอ ค่ะ อ่ะ ลบ หก ไอ ต่อไปค่ะ สอง ไอ คูณกับสามเนาะ ได้เท่าไหร่คะ บวก หก ไอ ค่ะ ต่อไปค่ะ สอง ไอ คูณกับลบ สอง ไอ ได้เป็นลบ สี่ ไอ กำลังสอง เป็นไงคะ จำได้ไหมเอ่ย มาขั้นตอนต่อไปเนาะ เราดูว่าตัวแรกเลย เก้า มันคล้ายกับพจน์ไหนไหมคะ โอเค ถ้าไม่คล้ายเราก็ใส่เหมือนเดิม ต่อไปค่ะ ลบ หก ไอ คล้ายกับพจน์บวก หก ไอ เพราะฉะนั้น ลบ หก ไอ บวก หก ไอ มีค่าเป็น ศูนย์ ใช่ไหมคะ อ่ะ ถ้าเป็น ศูนย์ เนาะ กูขอใส่ ศูนย์ ให้ดูแล้วกัน อืม ต่อไปค่ะ ลบ สี่ ไอ กำลังสอง ไอ กำลังสอง มีค่าเท่ากับ ลบหนึ่ง ใช่ไหมคะ ดังนั้นมันคือ ลบสี่ คูณกับ ลบหนึ่ง คราวนี้นักเรียนลองดูค่ะ เก้า บวก ศูนย์ มีค่าเท่ากับ เก้า ลบสี่ กับลบหนึ่ง เป็นไงคะ หรือหนูมองแบบนี้ก็ได้ สี่ คูณกับลบหนึ่ง คือลบสี่ ใช่ไหมคะ ลบ ลบสี่ มีค่าเป็น สี่ เพราะฉะนั้น เก้า บวก สี่ คำตอบคือ สิบสาม เป็นไงคะ พอจำเรื่องการคูณได้ไหมเอ่ย อ่ะ ถ้ายังไม่ได้ ลองดูข้อต่อไปค่ะ สี่ บวก สาม ไอ คูณกับ สี่ ลบ สาม ไอ นะคะ หลักการคูณเช่นเดิมค่ะ การคูณแบบพหุนามเลย สมาชิกทุกตัวของตัวตั้ง คูณไปยังสมาชิกทุกตัวของตัวคูณ สี่ คูณกับ สี่ ได้เป็น สิบหก เนาะ สี่ คูณกับลบ สาม ไอ ได้เป็นลบ สิบสอง ไอ นะคะ ต่อไปค่ะ สาม ไอ คูณกับ สี่ เป็น สิบสอง ไอ เนาะ บวก สิบสอง ไอ เลย ต่อไป สาม ไอ คูณกับลบ สาม ไอ คือลบ เก้า ไอ กำลังสอง ต่อไป สิบหก เนาะ พจน์ไหนคล้ายกับ สิบหก มีไหมคะ อ่ะยังไม่มีเนาะใส่ลงไป สิบหก ต่อไปค่ะ ลบ สอง ไอ คล้ายกับพจน์บวก ไม่ใช่ลบ สอง ไอ สิ ลบ สิบสอง ไอ คล้ายกับพจน์ บวก สิบสอง ไอ นะคะ เพราะฉะนั้น ลบ สิบสอง ไอ บวก สิบสอง ไอ มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ต่อไปค่ะ ลบ เก้า ไอ กำลังสอง คราวนี้ มันคือลบเก้าใช่ไหมคะ เขียนไปเลย ไอ กำลังสองมีค่าเป็นลบหนึ่ง ต่อไปค่ะบรรทัดต่อมาเนาะ สิบหกบวกศูนย์มีค่าเป็น สิบหก ค่ะ เก้าคูณกับลบหนึ่งมีค่าเป็นลบเก้า ลบลบเก้ามีค่าเป็นบวกเก้า เพราะฉะนั้น สิบหกบวกเก้าคือ เท่าไหร่คะ ยี่สิบห้า เนาะ คราวนี้สังเกตค่ะ แต่ละข้อได้คำตอบอยู่ในรูปของส่วนจริง หรือจำนวนจริงเลย โดยมีส่วนจินตภาพเป็นศูนย์ นักเรียนสังเกตดูโจทย์ข้อแรกก่อน เป็นไงคะ สามบวก สอง ไอ คูณกับ สามลบ สอง ไอ ต่างกันตรงเครื่องหมายหน้าส่วนจินตภาพใช่ไหมคะ จากบวก สอง ไอ เป็นลบ สอง ไอ คำตอบได้เป็น สิบสาม เป็นไงคะ ลองสังเกตดู มันก็คล้ายๆกับการที่ สาม ยกกำลังสอง ได้ เก้า ใช่ไหมคะ บวกกับ สอง ยกกำลังสอง คือ สี่ เก้า บวก สี่ คือ สิบสาม ใช่ไหม อ่า ลองดูต่อค่ะ สี่บวก สาม ไอ กับ สี่ลบ สาม ไอ ต่างกันที่เครื่องหมายหน้าส่วนจินตภาพจากบวกเป็นลบ เห็นไหมคะ คำตอบได้ ยี่สิบห้า มันก็น่าจะเป็นแบบ สี่ ยกกำลังสองไหม ได้ สิบหก เนาะ สาม ยกกำลังสอง คือ เก้า สิบหก บวก เก้า ได้ ยี่สิบห้า จริงไหม อืม ก็ได้เนาะ อ่ะ ครูจะบอกนักเรียนว่าลองดูนะคะ สามลบ สอง ไอ มันคือสังยุคของ สามบวก สอง ไอ สี่ลบ สาม ไอ มันคือสังยุคของ สี่บวก สาม ไอ ดังนั้นการจะเป็นสังยุคกัน ก็คือส่วนจริงเหมือนกันเลย แต่ต่างกันที่เครื่องหมายหน้าส่วนจินตภาพนั่นเองนะคะ คราวนี้สังยุคของจำนวนเชิงซ้อนนะคะ มันคือชื่อภาษาไทย ถ้าชื่อภาษาอังกฤษเราจะเรียกมันว่า conjugate นั่นเองนะคะ อ่ะ นักเรียนลองดู เราจะเรียก สามลบ สอง ไอ ว่าเป็นสังยุค หรือ conjugate เนี่ยของ สามบวก สอง ไอ จะเห็นสังเกตว่าส่วนจริงเหมือนกับส่วนจริง ส่วนจินตภาพ เครื่องหมายจะตรงกันข้ามกัน หรือ ห้าบวก สี่ ไอ เป็นสังยุคของ ห้าลบ สี่ ไอ เห็นไหมคะ ส่วนจริงจะเหมือนกัน แต่ส่วนจินตภาพจะเครื่องหมายตรงกันข้าม หรือลบหกลบ สาม ไอ เป็นสังยุคของลบหกบวก สาม ไอ สังเกตค่ะ หน้าส่วนจินตภาพเครื่องหมายจะตรงกันข้ามกันอย่างเดียว คราวนี้ถ้านิยามของมันนะคะ ให้ z เท่ากับ a บวก bi เป็นจำนวนเชิงซ้อน สังยุคของ z มันก็คือ a ลบ bi นั่นเองนะคะ เขียนแทนด้วย z bar มีค่าเท่ากับ a บวก bi เครื่องหมายสัญลักษณ์นะคะ เท่ากับ a ลบ bi สรุปอีกครั้งหนึ่ง สังยุคของจำนวนเชิงซ้อนนะคะ ส่วนจริงมันจะเขียนเหมือนกันเลย แต่ส่วนจินตภาพมันจะเป็นเครื่องหมายตรงกันข้ามนะคะ เพื่อตรวจสอบความเข้าใจลองดูตัวอย่างนะคะ สังยุคของจำนวนเชิงซ้อน จงหาสังยุคของจำนวนเชิงซ้อนต่อไปนี้นะคะ เมื่อข้อแรก z เท่ากับสี่บวก สาม ไอ นี่นะ z เท่ากับสี่บวก สาม ไอ โจทย์บอกว่าให้เราหาสังยุคของจำนวนเชิงซ้อน ดังนั้นจำเป็นไหมคะที่เราจะต้องเขียนสออังงอสังยออุกอยุคของจำนวนเชิงซ้อน เสียเวลามาก เพราะฉะนั้นเราจะใช้แทนด้วยเครื่องหมาย สังยุคของจำนวนเชิงซ้อนเนาะ นี่เลย z bar เท่ากับอะไรคะ ส่วนจริงยังเหมือนเดิมคือ สี่ แต่หน้าส่วนจินตภาพจะเป็นยังไงคะ ตรงกันข้าม เพราะฉะนั้นคือ สี่ ลบ สาม ไอ นั่นเอง ต่อไปข้อที่สองค่ะ z เท่ากับลบห้าบวก สอง ไอ เราต้องการหาสังยุคเนาะ ดังนั้น z bar ของเรามีค่าเท่ากับลบห้าลบ สอง ไอ นั่นเอง ข้อที่สามค่ะ z เท่ากับเจ็ดลบ สี่ ไอ ดังนั้นสังยุคคืออะไรคะ เจ็ดบวก สี่ ไอ ค่ะ ข้อที่สี่เป็นไงคะ z เท่ากับลบหกบวก สาม ไอ ดังนั้นสังยุคคือลบหกลบ สาม ไอ นั่นเอง ข้อที่ห้าค่ะ z เท่ากับลบหกลบ เจ็ด ไอ ดังนั้นสังยุคคืออะไรคะ ลบหกบวก เจ็ด ไอ นั่นเอง ข้อที่หกค่ะ z เท่ากับสี่ลบ เก้า ไอ ดังนั้นสังยุคของเราคืออะไรคะ สี่บวก เก้า ไอ นั่นเอง เป็นไงคะ พอได้ไหมเอ่ย ต่อไป แล้วถ้าสมมุตินักเรียนเจอในรูปของโจทย์ปัญหาจะทำไงคะ กำหนด แซด หนึ่ง เนาะ เท่ากับสามบวก i และ แซด สอง เท่ากับสองบวก สอง ไอ จงหาข้อแรกเขาบอกว่าให้หาสังยุคของ แซด หนึ่ง ใช่ไหมคะ สัญลักษณ์เลย สังยุคของ แซด หนึ่ง มีค่าเท่าไหร่คะ อ่ะลองตอบ อืม สามลบ i นั่นเอง ต่อไปข้อที่สองค่ะ สัญลักษณ์เนาะ สังยุคของ แซด สอง คืออะไรคะ โอเค สองลบ สอง i นั่นเอง ต่อไปลองดูข้อที่สามค่ะ เป็นไงอะสัญลักษณ์แบบนี้ ควรทำอะไรก่อนดี ควรบวกกันแล้วค่อยสังยุค หรือสังยุคก่อนแล้วค่อยบวกกัน อ่ะ แน่นอนนะคะ นักเรียนลองดูค่ะ จากรูปโจทย์ สัญลักษณ์สังยุคมันคุมไว้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นหลักการเราต้องดำเนินการบวกกันให้เรียบร้อยแล้วถึงค่อยสังยุค แต่ถ้าในรูปโจทย์อันที่สี่ล่ะคะ ทำอะไรก่อนดี สำหรับรูปโจทย์ข้อที่สี่เนาะ มันแยกกันเห็นไหมคะ มันไม่ได้รวมกัน ดังนั้นเราต้องจัดการสังยุค แซด หนึ่ง สังยุคของ แซด สอง แล้วนำมาบวกกัน โอเคไหมคะ มาคราวนี้เราลองดูข้อที่สามก่อน ข้อ ข้อที่สามเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วเนาะว่าเราจะต้องบวกกันให้เรียบร้อยแล้วค่อยสังยุค เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรก ขั้นตอนที่หนึ่งเลย เราต้องหา แซด หนึ่ง บวกกับ แซด สอง ให้เรียบร้อย ดังนั้น แซด หนึ่ง ของเราเนาะ โจทย์บอกว่า สาม บวก i บวกกับ สอง บวก สอง ไอ ตามโจทย์ นี่นะคะ ลอกโจทย์ให้ถูกต้อง หลักของการบวกค่ะ ส่วนจริงบวกกับส่วนจริง เพราะฉะนั้น สาม บวก สอง คือ ห้า ส่วนจินตภาพบวกกับส่วนจินตภาพ เพราะฉะนั้น i บวกกับ สอง ไอ คือ บวก สาม ไอ นั่นเอง เมื่อเราดำเนินการนำ แซด หนึ่ง บวกกับ แซด สอง แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็หาสังยุคของ แซด หนึ่ง กับ แซด สอง บวกกัน เป็นไงคะ นี่ค่ะ เราบวก แซด หนึ่ง กับ แซด สอง เรียบร้อย เพราะฉะนั้นสังยุคของมันคือ ห้า ลบ สาม ไอ นั่นเองนะคะ เรียบร้อยเนาะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่ เมื่อกี้เราพูดแล้วว่า เราต้องสังยุค แซด หนึ่ง ให้เรียบร้อย บวกกับสังยุคของ แซด สอง โดยที่ข้อหนึ่งกับข้อสอง เราหาสังยุคของ แซด หนึ่ง หาสังยุคของ แซด สอง เสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นเราสามารถนำสังยุคของแต่ละตัวเนี้ยมาบวกกันได้เลยนะคะ อย่างเช่น แซด หนึ่ง ของเราเนาะ มันคือ สาม ลบ i เพราะฉะนั้นเราก็เขียนไปเลย สาม ลบ i บวกกับ แซด สอง ของเราย้อนกลับไปดูคือ สอง ลบ สอง ไอ เพราะฉะนั้นเราเขียนเลยค่ะว่า สอง ลบ สอง ไอ หลักของการบวกกันของจำนวนเชิงซ้อนเนาะ ส่วนจริงบวกกับส่วนจริง สาม บวก สอง เท่ากับ ห้า ส่วนจินตภาพบวกกับส่วนจินตภาพคือ ลบ i บวก ลบ สอง ไอ คือ ลบ สาม ไอ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนลองสังเกตนะคะ โจทย์ของข้อที่สามกับโจทย์ข้อที่สี่ และคำตอบที่ได้เป็นไงคะ เท่ากันไหมคะ อ่า เท่ากัน เพราะฉะนั้นมันคือสมบัติของจำนวนเชิงซ้อนตัวหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะให้แบบฝึกหัดนักเรียนไว้นะคะ โดยพิมพ์ไว้นะคะ แล้วก็นักเรียนดำเนินการตามเลย โดย แบบฝึกหัดแต่ละข้อเนาะ มันจะสอดแทรกสมบัติ เพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียนทำแล้วก็ลองสังเกตคำตอบด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวครูจะเฉลยให้ดูทีหลังนะคะ